การเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงได้เกิดขึ้นในกรณีของอดีตผู้สมัคร สส.เขต 1 พิษณุโลก พรรคประชาชน ทำให้เกิดความสงสัยและความกังวลให้กับสังคมมาดูว่าสปสช.มีการชี้แจงอย่างไรบ้าง สปสช.ชี้แจงเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้อง สปสช.ตอบโต้กับความเชื่อผิดที่กล่าวว่าไม่จ่ายเงินให้กับโรงพยาบาลติดต่อ 3 เดือนจริงๆแล้ว สปสช.จ่ายเงินให้โรงพยาบาลตามรอบการจ่ายปกติและไม่มีการงดจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องจำนวนเงินเบื้องต้น 756 ล้านบาท ซึ่งยังไม่ใช่การชำระครบถ้วนแต่จะมีการโอนเงินส่วนที่เหลือในสัปดาห์หน้า ความคิดเห็นที่ว่าสปสช.จ่ายค่าชดเชยไม่เหมาะสมและล่าช้า จริงๆแล้วการจ่ายเงินค่าบริการผู้ป่วยในของสปสช.ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้โดยกฎหมาย และไม่ใช่การหักเงินอย่างไม่มีหลักการการจ่ายค่า Adjective RW ที่ 8,350 บาทต่อ Adjective RW ก็เป็นค่าเดิมจาก 10 ปีที่แล้วแต่สปสช.ได้ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขหาแนวทางเพื่อเสนอรัฐบาลให้ปรับขึ้นในอัตราที่เหมาะสม ความเชื่อว่าค่า Adjective RW ที่ควรจ่ายเต็มแต่สปสช.หักเงินไม่เป็นไปตามที่ควรจะเป็นจริงๆแล้วสปสช.จ่ายเงินเบื้องต้น 8,350 บาทต่อ Adjective RW ในงบประมาณปลายปีซึ่งค่าเฉลี่ยภาพรวมทั้งประเทศประมาณ 7,800 บาทต่อ Adjective RW จึงทำให้สปสช.จำเป็นต้องดำเนินการของบกลางเพิ่มเติมเพื่อให้ได้อัตรา 8,350 บาทต่อ Adjective RW ซึ่งเป็นการดำเนินงานให้เหมาะสมกับความเป็นจริง ความเชื่อว่าสปสช.ใช้เงินงบประมาณไปทำโครงการส่วนตัวที่ซ้ำซ้อนและยากตรวจสอบการทุจริตจริงๆแล้วไม่มีการให้สปสช.นำงบประมาณไปทำโครงการส่วนตัวหรือโครงการทำความดีตามที่กฎหมายกำหนดกฎหมายชัดเจนว่าต้องจ่ายให้หน่วยบริการเป็นค่าบริการสาธารณสุขสำหรับผู้มีสิทธิ์เท่านั้นการดำเนินงานของสปสช.ตามกฎหมายและสามารถตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ของสปสช.ข้อเสนอและทางออกที่ได้รับความสนใจ การเสนอแนะให้แก้กฎหมายเพิ่มสัดส่วนตัวแทนประชาชนและมีการคัดเลือกตามหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนสปสช.ชี้แจงว่าปัจจุบันสัดส่วนของคณะกรรมการมีตามที่กฎหมายกำหนดแล้ว และมีการคัดเลือกตามหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนข้อเสนอนี้สามารถเสนอตามกระบวนการของการแก้ไขกฎหมายได้การเสนอแนะให้เลขาสปสช.แสดงวิสัยทัศน์และประกาศนโยบายต่อสาธารณะสปสช.ชี้แจงว่าเลขาธิการได้รับการสรรหาจากคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและมีวาระดำรงตำแหน่งครั้งละ 4 ปีในการสรรหานั้นมีการแสดงวิสัยทัศน์และนโยบายให้คณะกรรมการก่อนการคัดเลือก การเสนอแนะให้ข้อมูลสปสช.เปิดเผยให้ประชาชนและหน่วยงานทางวิชาการและสื่อมวลชนตรวจสอบได้สปสช.เปิดเผยข้อมูลในทุกรูปแบบผ่านทางเว็บไซต์และได้รับการตรวจสอบบัญชีจากสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินทุกปีรวมถึงรายงานผลการดำเนินงานให้รัฐสภารับทราบทุกปี สปสช.ยืนยันว่าการดำเนินงานทุกอย่าง ต้องทำตามกฎหมายที่กำหนดไว้และไม่สามารถดำเนินการได้ตามอำเภอใจสปสช.ขอขอบคุณสำหรับข้อเสนอแนะและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสื่อสารข้อมูลที่ถูกต้องเพื่อให้สังคมได้รับทราบต่อไป